ที่ทำเสร็จทั้งหมดทั้งหน้าทั้งชุดทั้งทุกอย่างหมดแล้ว ให้ดูความสวยก่อน ปิ้ง ปิ้ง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 อ่าเปิดฝากระโปรงมาดิกซี่เส้น
お前らにとったら小さなことだな。でも俺にとったらこれが全てさ。続けてればいつかなんて思ったけど、奇跡なんて起こりゃしない。なぜなら自分で引き寄せ掴むものだって今さらさ気づいた。
ครับสวัสดีครับเนื่องจากห่างหายกันไปนานก็คือวันเดียวแหละวันจันทร์นะที่ไม่ได้มีออกมา ก็เลยจะมีคอนเซปต์ใหม่ที่เป็นช่วงเช้าเหมือนเดิม และก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าถูกที่สุดในประเทศไทยเหมือนเดิม พี่ลองมองหน้าคันนี้ก่อนจำหน้าไว้ก่อนอ่านี่นี่เธอไปก่อนนี่ไปก่อน ให้มองหน้ามองตาไว้ก่อน แบบนี้ ปีสิบสองสิบสามเดิมๆคือเดิมเลย เดิมสนิทเลยคอนเซปต์เราวันนี้ก็คือ อยู่เฉยๆก็รวยไปแล้ว เราก็เลยมาหาอะไรทำกันดีกว่าเออถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่ต้องเสียเงินนะแต่เราบอกว่าเพราะเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ถูกที่สุดในประเทศไทย ลองดูของก่อนที่จะใส่เข้าไปวันนี้ก่อน อ่านี่เป็นไง ให้ดูข้างยังไม่พูดอะไร แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีคันหนึ่งว่า พอเราทำเสร็จออกมาแล้วรถเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนแล้วราคาเนี่ยยังคงราคาเดิมอยู่หรือเปล่า เพราะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยไปดูด้วยกันเฮ้ยดูวิธีการใส่กันเลยให้พี่จะชวนพี่ต้องตัดไหมต้องแงะอะไรไหมไม่ต้องทำนะ เออถอดใช้ขันน็อตแล้วก็ใส่ได้เลย และที่สำคัญนะ ชุดแต่งที่เราใส่ไปมีราคาจำหน่ายด้วยอ่ะเดี๋ยวเราดูวันทีละขั้นตอนไปว่ากันไป
このじゅうろくはお前に始まりは終わり、終わりは始まり。なんか前もでも食いに行こう。自然と優しい気持ちになれる今日探したものはきっとこんな苦労や pain、コンプレックスも金恐れ明日の不安も届かない。
อ่ะเรามาเริ่มดูขั้นตอนแรกเลยก็คือต้องบอกตรงถอดของเราออกสีอันนี้ต้องมีตัดต่ออะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีโอเคตัดได้ไม่มีถ้าตัดไปเชี่ยเลยเห็นไหมผมเลียวจริงๆคือถอดแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปแล้วก็ดูว่าช่างเนี่ยค่อยๆไล่ก่อน อ่า
I just これまでもこれからも I just 時の流れに乗って言葉で日々を満たして明日へ。
The God touch ya, touch ya, touch ya. Just trying to see tomorrow.
お前らにとったら小さなことだな。でも俺にとったらこれが全てさ。続けてればいつかなんて思ったけど、奇跡なんて起こりゃしない。なぜなら自分で引き寄せ掴むものだって今さらさ気づいた。どうせなら
ต้องเรียกว่าเป็นช่วงเวลานี่ก็ผ่านไปประมาณสี่สิบกว่านาทีแล้วตอนนี้เราก็ได้แก้มแล้วได้แก้มที่เบิกของ มอนซ่ามา ใส่ ใส่แก้มใหม่เข้าไป แล้วก็ดิฟฟี่เรียบร้อยแล้ว นี่เหลือเหลือตั้งแก้มแล้วก็ใส่กระจังหน้ากันชนผมก็คิดว่ายังไงวันนี้ก็ต้อง complete แล้วก็ตอนนี้ระบบไนตรัสออกไซด์ก็เรียบร้อยแล้วก็คือผมใส่เองเดี๋ยวมีวิดีโอตอนที่ผมใส่ด้วยติดตามด้วยแล้วก็ดูว่าผมใส่ยังไงตอนจบมีให้ให้ดูด้วยว่า
冷めない夢を見て
เราจัดการเองอันนี้ชอบมากใส่แล้วไม่สวย
I 流れる音に乗って I just 楽しみたいだけ、感じるままに歌いたいだけ I just 季節を感じて I just これまでもこれからも I just 時の流れに乗って言葉で日々を満たして明日へ。なんだか夢のよう、窓の外風に緑揺れる模様。分け合う人生は一皿の料理、しみるな。みんなで食うと以上に Unforgettable。どれもこれも音楽がくれた特別な感情。
คนละคันเลย
From
แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่เอ่อไม่ไม่ทันคันนี้ก็ไม่เป็นไร
now お前
เพราะว่าใส่แว่นก่อนเดี๋ยวลืม
始まりは終わり、終わりは始まりなんか前も
เอ่อไม่ทันในแว่นมันมีอะไรบ้างวะทำไมต้องใส่แว่นถึงจะพูดได้เหรอคืออย่างนี้
自然と優しい気持ちになれる今日探したものはきっとこんな黒
ไม่ว่าใครที่มาต่อไปที่เป็นหน้า จะเป็นหน้ามีเวกหน้าอะไรก็แล้วแต่เราจะบริการที่เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยแล้วกัน
コンフレックス
ยังไง ยังไงเนี่ยดูก่อน
恐れ明日の不安も
ร่วมสมัยเลยราคาเดิมราคาเดิมตอนนี้ใครดูรถอยู่ใครดูอยู่ใครดูช่วงนี้อยู่ใครดูตอนนี้อยู่ก็บอกเลยว่าพี่ผมจองผมอยากได้แบบนี้โอเคเราให้เลย
ない場所ありのままで音に乗って
นะจัดไป
楽しみたいだけ、感じるままに歌いたいだけ I just 季節を感じて I just これまでもこれからも I just 時の流れに乗って言葉で日々を満たして明日へ。
The God touch ya, touch ya, touch ya. Just trying to see tomorrow.
ครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆนะใช้คำว่าชั่วโมงเศษๆผมก็ได้เออเขาเรียกว่าแปลงร่าง
お前らにとったら小さなことだな。でも俺にとったらこれが全てさ。
แปลงร่างจากหน้าเดิมๆสิบสองกลายเป็นตัวหน้ายี่สิบเลย เริ่มที่กันชนกระจังไฟหน้าแล้วก็ชุดชุดสปอตไลท์
続けてればいつかなんて思ったけど奇跡なんて起こりゃしない。
พวกนี้เรามีจำหน่ายนะสำหรับแค่หนึ่งร้อยชุดแรกนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทพร้อมติดตั้ง
なぜなら自分で引き寄せ掴むものだって気づいた。どうせなら頭からケツまでしょうがねえよ勝利さ。
คือมี หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้แบบนี้เลยปั้งแบบนี้เลย รอเลย
これさ
ใช่ไหม
誰と見れば土砂降りの雨地
จากอีกคันนึงเป็นอีกคันนึงเลยแต่ผมสั่งมาร้อยชุด ผมก็จะแบ่งได้ประมาณสักสามสิบขอโทษดีไว้ใช้เองเจ็ดสิบใครสนใจก็รถก็เข้ามาใครสนใจที่เป็นชุดแต่งตัวนี้ก็เรียนเชิญเลยติดต่อมาในเพจทางนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อย่างที่เห็นว่าตรงนี้เรียบร้อยหมดทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ผมต้องติดตั้งแล้วอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับเพิ่มความแรงแต่ผมใช้คำว่าเพิ่มความสวยแล้วกันสวยมาเสร็จห้องเครื่องเนี่ยสวยอยู่แล้ว อ่ะช่วยจับหน่อย ใครเลยจับฝั่งนู้นจับฝั่งนู้นจับฝั่งนู้นเออดูวุ่นวายดูวุ่นวายเออจับขึ้นมาหน่อยไอ้ยี่ไม่มีที่เนี่ยที่ค้ำบอกว่า อ่ะทีนี้ก็เป็นเกี่ยวกับระบบความแรงที่เป็นไนตรัสออกไซด์ซึ่งต้องบอกผมเนี่ยเป็นผู้ชำนาญมากถ้าพี่ๆติดตามอยู่จะเห็นว่าถังเนี้ยผมติดไปไม่ต่ำกว่าสิบคันแล้วพี่แต่วางเมื่อไหร่ถ่ายรูปก็เท่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าอยากได้จัดเต็มผมก็แถมให้ไปด้วยแต่ข้อแม้คือพี่ต้องไปใส่เองอ่ะลองวางไว้ก่อนอ่าเอาไว้อย่างนี้ แม่ห้องเครื่องสวยๆได้ไหมนะใส่อะไรก็สวย อ่า ปั๊บอันนี้อันนี้ตัดไปดูทีหลังก่อนอื่นเราต้องมาดูคันนี้ก่อนเลยว่า ที่พี่ทำเสร็จทั้งหมดทั้งหน้าทั้งชุดทั้งทุกอย่างหมดแล้วให้ดูความสวยก่อนปิ้ง ปิ้ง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 อ่าเปิดฝากระโปรงมา Defi แซด ดีมาแล้วเปิดห้องเครื่องมาเป็นไง พี่ใส่ของเต็มพี่ ใครสนใจชุดแปลงหน้าหรือว่าใครสนใจรถคันนี้ซึ่งต้องบอกตรงๆผมเรียนย้ำอีกทีนึงว่าถูกที่สุดในประเทศไทย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคาเหมือนเดิมพี่แต่ที่พี่ได้ไปหนึ่งแก้เปลี่ยนสองฝาเปลี่ยนใหม่สาม Face Off เข้าไปหมด นะแล้วก็ไหนจะ Defi อีกไหนจะโอ้โหงี้ต้องบอกตรงคิดแบบตัวเลขแบบถูกๆคร่าวๆเลยนะ หกหมื่นต้องมีเพราะนั้นนะผมก็ยังยืนยันว่าคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทที่สุดของประเทศไทยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
お前らにとったら小さなことだな。でも俺にとったらこれが全てさ。続けてればいつかなんて思ったけど、奇跡なんて起こりゃしない。なぜなら。